สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหนูอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยลอยกระทงนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนทั้งหมดนะคะ2 วันหรือ 2 กิจกรรมนั่นเองสำหรับนะคะกิจกรรมวันนี้กิจกรรมที่1นะคะคุณครูหนูจะพาเด็กๆนะคะมาทำการประดิษฐ์ดอกไม้ธูปเทียนปักไว้ที่ลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่1นั่นก็คือ กระดาษ A4 นะลูกนะกระดาษ A4 ตัดครึ่งนะคะกระดาษ A4 ตัดครึ่งแนวตั้งแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่2ก็คือ กรรไกรนะคะสำหรับกรรไกรนะคะเวลาเด็กๆใช้นะคะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ3 9นะคะ9 4ไม้เสียบหรือตะเกียบแบบนี้นะคะ5ธูป ธูปนะคะ3ดอกแล้วก็ใช้สกอตเทปใสนะคะพันติดนี่6เทียนนะคะพันกับ ก้าน ไม้เสียบหรือ ตะเกียบก็ได้นะคะแล้วก็สุดท้ายสกอตเทปใสค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่1นะคะเด็กๆก็จะมีนะคะลูกมีกระดาษ A4 ที่ตัดครึ่งนะคะที่ตัดครึ่งแนวตั้งจากนั้นเด็กๆก็จะได้กระดาษ2ชิ้นแบบนี้นะคะแล้วให้เด็กๆนะคะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งอีกทีนึงนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ2อันเลยนะคะ เด็กๆก็จะได้กระดาษแบบนี้2ชิ้นนะคะจากนั้นลูกใช้กรรไกรนะคะตัดกระดาษ ตัดตรงที่เป็นทางที่โดนพับนะคะตัดตรงที่โดนพับไม่ตัดตรงที่มันอ้าออกแบบนี้นะลูกนะตัดที่โดนพับนะคะตัดครึ่งหนึ่งเกินครึ่งมาหน่อยก็ได้นะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดให้ขนาด เท่าๆกันนะคะพยายามให้กระดาษที่ตัดเนี่ยมันเท่าๆกัน นะลูกนะ เวลาเด็กๆตัดกระดาษนะลูกนะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองหรือถ้าเป็นน้องๆอนุบาล1หรืออนุบาล2นะลูกสามารถนะคะให้ผู้ปกครองช่วยทำได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นของมีคมนะลูกนะกระดาษเนี่ย ตัดแบบนี้นะคะทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ นะคะเมื่อเด็กๆนะคะตัดกระดาษนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง2แผ่นเราก็จะได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะ2แผ่นจากนั้นนะคะเรานะคะจะนำกระดาษที่เราตัดเนี่ยนะลูก มา พับย้อนนะคะพับย้อนนะคะจากที่เราพับแบบนี้ใช่ไหมลูกก็พับย้อนมา พับครึ่งเหมือนเดิมนะคะ ให้มันนูนๆลูกนะพับย้อนให้มันนูนๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วนะลูกนำกาวนะคะนำกาว นะคะมาติด นำกาวนะคะมาติดเลย ติดข้างในนะคะ มาติดแบบนี้นะลูกนะมาติดแบบนี้นะคะ สองอันเลยนะคะกลับด้านนะลูกนะ กลับด้านนะคะ กลับด้านอย่าลืมเอากาวใส่นะคะ กาวใส่ แล้วก็ติด แบบนี้ก็จะได้ แบบนี้สองอันนะคะสองอัน โอเคค่ะจากนั้นนะลูกนะ ก็ให้เด็กๆนะคะนำธูปนะคะ มานะคะมัดติดกันโดยใช้สกอตเทปพันแบบนี้นะคะโดยใช้สกอตเทปพันแบบนี้นะคะแล้วก็นำเทียนไขนะคะมาติดนะคะ กับ ไม้เสียบหรือตะเกียบก็ได้แบบนี้นะคะ ก็จะทำได้อยู่ทั้งหมด3อย่างนั่นก็คือ กระดาษที่ตัดแบบนี้2ชิ้นใช่ไหมลูก แล้วก็ ธูปนะคะที่พันสกอตเทปไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ เทียนไขที่พันสกอตเทปกับ ไม้เสียบหรือตะเกียบแบบนี้นะคะ จากนั้นเรามาลงมือทำดอกไม้นะคะดอกไม้ประดิษฐ์นะคะดอกไม้ที่จะเอามาประดับตกแต่งเทียนและธูปนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆนะลูกนะนำดอกไม้ที่เราตัดแบบนี้นะคะ มา ติด สกอตเทปติดก่อนเลย แบบนี้นะคะแล้วก็พันลูกพัน นะคะให้รอบเทียน นี้นะคะ แล้วก็ดึงลงมา ม้วนเลยนะลูกนะม้วน ม้วนให้สวยๆเลยนะคะ จัดทรงให้สวยๆนะคะ แล้วเราก็จะได้ ดอกไม้แบบนี้นะคะจากนั้นให้เด็กๆนะคะนำสกอตเทปมาพันอีกหนึ่งทีเพื่อความหนาแน่นนะลูกนะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็ต่อไป ธูปนะคะ ติดสกอตเทปก่อนเลยนะลูก จากนั้นก็พันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนที่เราทำเทียนเมื่อกี้นะลูกนะ พันเลย พันเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆนะคะ เอาสติกเกอร์สกอตเทปใส มา พันปิดให้มันแน่นๆนะคะ นี่ ตกแต่งให้สวยงาม เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้ธูปเทียนนะคะ ไว้ไป ใช้นะคะสำหรับปักกระทงลอยน้ำของเรานะคะเด็กๆทำของกิจกรรมที่1อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะลูกนะ อย่าเพิ่งเอาไปไว้ตรงไหนนะคะ เอาเก็บไว้ที่บ้าน เดี๋ยวกิจกรรมที่2เราจะทำกระทงนะคะ เราเนี่ยจะเอาธูปกับเทียนเนี่ยนะคะ ไปปักที่กระทงที่เราทำในกิจกรรมที่2นะคะ เก็บไว้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งทำหายนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะลูกนะ ก็หมดเวลานะคะ เราได้ทำดอกไม้ประดิษฐ์นะคะสำหรับใส่ธูปเทียนปักกระทงลอยใช่ไหมลูก เจอกันใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่อไป นั่นก็คือกิจกรรมที่2การทำกระทงนะคะ คุณหนูจะพาเด็กๆไปทำกระทงแบบไหน เดี๋ยวไปติดตามกันในกิจกรรมต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ